นิ่งๆเลย นอนดีๆไงมา ไงมาทางนี้ ไงมา ไงเร็วเออนอนดีๆ นอนดีๆ ไอ้เนนมันไม่อาบน้ำนะ ฮะ ทำไมมันไม่อาบน้ำอ่ะฮะ ทำไมมันไม่อาบน้ำ
อยากโดนเย็ดก่อนค่อยไปอาบ
ฮะทำไมมันไม่อาบน้ำอ่ะไอ้ตัวนี้มันก็ไม่อาบ ดูหน้ามันดิ ไอ้ดูหน้ามันดิ มันไม่ยอมอาบน้ำอ่ะเกาๆอ่ะเกาคออ่ะ ยังช้างไอ้ขาว สวัสดีครับผมชื่อแมวขาว กินแล้วก็นอนไม่ทำหาอะไรเลยวันวันเดียว อืมแล้วมันก็กัดกูด้วยนะถ้ากูเล่นกับมันแบบเนี้ย มาจับหำหน่อย จับหำหน่อยหำหน่อยหน่อยลำพูนเชียงใหม่ ฮะ มึงอย่านอนนี่มึงสบายเลยนะอืม
เออเราขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับเอ่อคุณข้าวครับ เอ่อไม่ทราบว่า มื้อเช้าของคุณเป็นอาหารอะไรเหรอครับ ไม่เล่นอีก
มึงนอนดีๆนี่วะ อืมมองกล้องดิเฮ้ยมองกล้องก่อนนี่มองกล้องก่อนเฮ้ย มองกล้อง หันมาคุยกับท่านผู้ชมกันเร็ว
ผมเลี้ยงมันจนอ้วนอ่ะ
มึงทำหน้าตามึนใส่เขาทำไม มึงมองกล้องก่อนดีเฮ้ย